อ่านะครับคุณขอกราบสวีดัสสวัสดีให้กันด้วยนะครับวันนี้เรามาสอนสร้างธรรมาสน์ยาวนะครับ หรือว่าสังเกตนะครับ ก็คือเป็นที่ที่พระใช้เทศหรือใช้สวดมนต์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ อ่านะครับโอเค นะครับวางแปลนยังไง นะครับง่ายๆเลยนะครับเจ็ดบล็อกนะฮะบล็อกอะไรก็ได้ เจ็ดบล็อกจริงหรือเปล่า เฮ้ยนี่หก นะครับแล้วเราก็ทำการวางนะครับ สามแนวเลยครับตรงนี้วางเป็นสามแนวอย่างนี้นะครับสามแถวนะฮะ หนึ่งสองสามนะครับเจ็ดเหมือนกันเหมือนกันได้ๆเลย นะครับแล้วก็ทำการวางนี้ครอบล้อมไปนั่นก็คือนั่งร้านนั่นเอง นะครับ วางเสร็จเดี๋ยวผมขอ stop ก่อนนะฮะอ่า stop เรียบร้อยฮะ อ่า นะครับ ท่านผู้ชมวางเสร็จเรียบร้อยยังฮะ ผมต่อนะครับวางตรงนี้ครับ กดย่อตัวหรือใครถนัดวางแบบไหนก็วางแบบนั้น นะครับ แบบนี้นะครับสี่มุม จากนั้นนะครับวาง นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นบล็อกอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับพยายามใช้สีตัดๆกันหน่อยนะครับจะได้ดูสวยงาม นะครับวางแบบนี้ อ่า นะครับวางแบบนี้เลย จากนั้นทำไงพี่นะครับทำแบบนี้ครับ รั้วนะครับ รั้วตรงนี้ความสูงสามบล็อกครับ ตรงกลางครับสามบล็อกเช่นกันนะครับความสูงเลย ตรงนี้ก็สามบล็อกเช่นกันครับ ตรงนี้ก็สามบล็อกเช่นกันครับ อ่ะเห็นไหมครับประมาณนี้ อ้าวแล้วอีกด้านหนึ่งอะพี่เท่ากันเลยครับ อ่านะครับ อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ฟึบไว้ต่อครับ แบบนี้ครับฟึบ ผมจะไปช้าๆนะฮะ เดี๋ยวจะมีการบอกว่าพี่เร็วจังเลยโอ้ยตามไม่ทัน ยากจังยังไงก็ไม่รู้ นะครับทำไมคลิปเขียนว่าง่ายๆทำไมมันยากๆอ่ะนะครับแล้วเราก็วางในลักษณะแบบนี้ นะครับใช้เป็นบันได นะครับ หรือจะเป็นสแลบก็ได้ เป็นบันไดดีแล้วนะฮะจะได้วางง่ายๆหน่อยนะฮะ จากนั้นนะครับทำแบบนี้ นะครับทำแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นได้ยังครับผมจะค้างไว้นะเดี๋ยวเมื่อคนไม่ทันนะ มุมสูงไว้เลย เห็นได้ยังครับ ไม่เห็นเลยครับอ้าวทำไงดี ขั้นตอนต่อมานะครับให้เราวาง นะครับตรงนี้ ดูนะครับ ปึ๊บ ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการวางสแลบ อ่านะครับวางยังไงพี่เอาใหม่อีกทีนึงงงแล้ว เนี่ยแค่นี้เอง นะครับแล้วก็สแลบวางบนนะครับมันมีข้างล่างกับข้างบนนะครับวางข้างบน อ่ะแบบไงพี่ แบบนี้แหละ นะครับวางแบบนี้แหละ อ้าวแล้วไงต่อดีฮะ วางแบบนี้ครับ อ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็วางประมาณสองบล็อกนะฮะ วางสองบล็อก วางตรงไหนอ่ะเนี่ยครับ ตรงที่อยู่ข้างในนะฮะ แล้วก็ทำการวางบันได นะครับ แบบนี้ ตามด้วยบล็อกแทรกตรงกลาง อ่ะประมาณนี้นะครับ เป็นรูปทรงลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปครับวางแบบนี้ครับ แล้วก็วางบันไดครับ ตรงๆเลยนะครับ บันไดกลับหัวครับ บันไดธรรมดาครับ บันไดธรรมดาแต่หันหน้ามาทางนี้ครับ บันไดกลับหัวครับ บันไดธรรมดาครับบันไดธรรมดาแต่หันหน้ากลับหลังโอ้ตกลงมันยังไงเนี่ย นะครับจากนั้นก็ทำการวาง นะครับ ในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละหลังคา นะครับ งั้นผมขอทำการวางนะครับตรงนี้ก่อน ใช้สแลบนะฮะ แล้วก็ทำการวางตรงนี้ นะครับค้างไว้ให้ดู นะครับมุมนี้ด้วยว่าไม่เท่ากันเพราะนี่คือบล็อกจริงนี่คือสแลบ นะครับไม่เหมือนกัน นะครับ เปลี่ยนสีดีกว่าผมอยากให้สีตัดกัน ขออนุญาตใช้เป็นบล็อกนะฮะเอาไม่ใช่บล็อกนี้ดิ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ แต่เหมือนเดิมเลยนะครับ อยากได้สีจะตัดกันหน่อย นะครับ แล้วก็ทำการ วางบล็อกนี้ เดี๋ยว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  อ่า บล็อกนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็วาง แล้วก็ทำด้วยสแลบฮะ ปิดไปเลยนะครับ อ่า แล้วทำไงต่อพี่ ผมค้างไว้อย่างนี้แล้วอะ เนี่ย ผมค้างไว้อย่างนี้แล้ว ทำไงต่อ วางแบบนี้ครับ แล้วก็โยงมาเลยครับ ปึ๊บ โยงมาเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำ ล็อกบันไดมาใส่แบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ทันไหมเนี่ย นะครับ อ่ะ ตอนแรกอยู่แบบนี้ นะครับ ตอนแรกอยู่แบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ครับ อ่ะ แล้วก็บันไดแทรกข้างล่างครับ ทันไหมครับ ผมว่าน่าจะทันแล้วนะ เออ ผู้ชมน่าจะทันอยู่ วางอย่างนี้ต่อครับ สอนสร้างละเอียดมากเลย แล้วก็สแลบวางนะครับ จากนั้นครับวางอย่างนี้ฮะ เอาก้อนนี้วางไว้ก่อน แล้วก็ปึ๊บ ดามไว้นะครับ ก็คือวางกันไว้ก่อน เพราะมันจะวางไม่ได้ฮะ แล้วก็ทำนี้ครับ อ่า นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ดูยอดสูงๆไปหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวต้องแก้ตรงตรงยอดอะ ตรงนี้ขออนุญาตทุบนะฮะ นะครับ ทุบแล้วเหลือประมาณนี้พอ แล้วก็วางนะครับ รูปแบบเดิมเลย ฟึบ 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 อ่า นะครับ อันนี้พอดีแล้วนะครับ ทีนี้ก็ประดับให้เรียบร้อย นี่นะครับ ใช้ทอร์ชใช้โคมไฟ ได้หมดเลย อ้าว ตรงนี้ ตรงนี้ทำไงดี ปิดไปเลยครับ แต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านั้นนะครับ ใช้บันไดต่อ แบบนี้ครับ ตรงหัวมุมเนี่ย พยายามหักมุมอย่างนี้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ หักมุม หันมาทางนี้ก็ได้นะครับ หันมาทางนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็หาอะไรมาอุดก็ได้ นะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วตรงนี้ทำไงดีพี่ เพิ่มแสงสว่างครับ อ่า นะครับ เพิ่มแสงสว่าง แบบนี้เลย อ่า นะครับ แล้วเราก็ตกแต่งตามสไตล์ของเรา นะครับ ว่าจะแต่งแบบไหนนะฮะ อ่า นะครับ นี่ก็สว่างที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นผมขอทำการปรับเป็นวัดเงาเลยแล้วกันนะครับ สำหรับธรรมาสน์ยาวในวันนี้ นะครับ ว้าวนะครับ สวยงามสุดไปเลยนะครับ ธรรมาสน์ยาวผมในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เพจ Gardener TV ของเราด้วยนะครับ ตรงนี้บางคนบอกพี่ เมื่อกี้ผมมองเห็นนะแบบลอดออกมาเลย ทำไมเดีย ก็ไม่ต้องใส่ฮะ อ้าว แล้วทำไมต่อ ก็จุดไฟ จุดคบเพลิงประมาณนี้ ตรงนี้แล้วกัน นะครับ เห็นไหม หายไปแล้ว นะครับ สำหรับวันนี้ก็บายบายครับ